สวัสดีครับอ่ะพี่คมแฝกพูดถึงคู่นี้ก่อนนิดนึงพี่
อ่าอ่า อ๋ออ๋อคู่นี้ครับ
ครับ มีเดิมพันข้างเท่าไหร่เนี่ย
ข้างละเบื้องต้นครับ
ครับ
ตอนนี้วางกันข้างละหนึ่งแสนบาทเป็นไปกับสองแสนครับ
ข้างละหนึ่งแสนบาท ครับคู่นี้ก็จะเป็นคู่ที่ห้าในรายการมวยวันศุกร์แล้วก็เป็นคู่แรกของเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ เป็นสุดยอดมวยอีสานกับสุดยอดมวยใต้
ครับผมแชมป์แชมป์อีสานกับแชมป์ใต้เจอกันครับ
อ่ะนี่ โอ้โหนี่นี่เงินของจริงนะ เดิมพันของจริงข้างละแสนหนึ่ง
หนึ่งแสนครับแต่ตอนเย็นอาจจะมีเพิ่มครับ
โอเคเดี๋ยวผม อ่าอ่าเดี๋ยวให้พี่คมแฝกถือเงินก่อนเดี๋ยวผมสัมภาษณ์น้องทั้งคู่ก่อนแป๊บหนึ่งอ่ามาน้องมายืนคู่กันใกล้ๆอ่ะพี่คมแฝกแป๊บหนึ่งอ่าเดี๋ยวถามมุมแดงก่อนดีกว่าแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับอ่า
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ผมศิลาทองเพชรประกายจันทร์ครับ
อ่า นี่ศิลาทองเพชรประกายจันทร์หลายคนได้ดูไปแล้วผ่านช่องห้าที่บุรีรัมย์ส่วนน้ำเงิน แนะนำตัวหน่อยครับ
เออขวัญใจเกียรติชยุทธ
อ่าขวัญใจเกียรติชยุทธ
ครับ
นะครับก็อาจจะเขินๆกล้องหน่อยเพราะว่าโอ้วันนี้นี่ต้องบอกว่าสื่อมวลชนเยอะมาก
กำลังเหนื่อย
น้องชายชกมวยมาเนี่ยกี่ไฟต์โดยประมาณจำได้ไหม
จำได้อยู่ครับ
ประมาณกี่ไฟต์
สามสิบหกครับ
ประมาณสามสิบหกไฟต์นะ
เฮ้ย
อย่าโกหกนะ
โกหกกันเปล่า
เออแหมหลบหลบตาหลบตามีหลบตาด้วยนะครับ แล้วผลงานล่าสุดชกเป็นไง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนที่บุรีรัมย์ใช่ไหมเราเป็นมวยประเภทแบบไหนอ่ะ ฝีมือมวยหมัดมวยเข่ามวยอะไร
ได้ทุกอย่างครับ
ได้ทุกอย่าง นักมวยในดวงใจของเราคือ
แสงมณีครับ
แสงมณี
ครับ
มีแล้วมีอีกไหม
แล้วก็เทพบุตรครับ
เทพบุตร
เฮ้ย
อ่า ตอนนี้พี่คมแฝกลุ้นอยู่นะ มีคมแฝกไหมมีไหมเกิดไม่ทันเกิดไม่ทัน น้องชายอายุเท่าไหร่
สิบสองครับ
วันนี้ลดน้ำหนักเท่าไหร่ วันนี้ลดไปเท่าไหร่ หรือมาชั่งทีเดียวผ่าน
มาพอดีครับพอดี
มาพอดีเลยครับ
มาพอดีน้ำหนักไปปล่อยประมาณกี่โลรู้ไหมตัวเองเนี่ย
สามสิบหก
ประมาณสามสิบหก
กับสองพัน
ประมาณสามหกสามเจ็ด
ครับ
นะครับ เคยเห็นคู่ชกเขาชกไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่เคย
ครับ
แล้ววางแผนยังไง
ไม่น่าจะมีคลิปนะ
หรือก็ชกตามเกม
ครับ
นะครับ เรานี่ถอดแบบซูเปอร์เล็กมาเลยนะ เห็นล่าสุดคล้ายๆซูเปอร์เล็กเลยนะโอ้ดูเนื้อตัวซ้อมอยู่ค่ายไหนครับ
ซ้อมอยู่ที่สระแก้วครับ
ที่สระแก้วค่ายอะไรอ่ะ ชื่อค่าย
ค่าย
อภิชาติไปปั้มอภิชาติ
ค่ายมาจงปางสีดาครับ
หมวดจงอะไรนะ
มาจงปางสีดาครับ
ปากศิลา
ปางสีดา
ปาง
ปางสีดา
ปางสีดา
ทางสีดา
แต่ว่าก็ไปซ้อมอยู่อภิชาติ muaythai ด้วย ใช่ไหมเป็นเหมือนค่ายพี่ค่ายน้องกัน
มาไกล
มั่นใจไหมวันนี้
มั่นใจครับ
ถ้าได้อัดฉีดนี่จะเอาไปทำอะไรบ้าง เพราะมีเดิมพันก็ต้องมีให้อัดฉีดอยู่แล้วใช่ไหม
เอาไว้ ครับ
เอาไปทำอะไร
เก็บไว้เป็นทุนการศึกษา
เออไม่ใช่เอาเอา
ซื้อทองซื้อทองซื้อทอง
ไม่ใช่เอาไปเติมตังค์ในเกมไม่ใช่นะ เอาไปทุนการศึกษาเนาะ
เติมหน่อย
อ่าน้องชายปัจจุบันเรียนอยู่ที่ไหน
เป็นอยู่ที่สระแก้วครับ
สระแก้วโรงเรียนอะไร
โรงเรียนบ้านคลองประคมครับ
อ่าฝากอะไรพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยให้มาเชียร์หน่อยวันนี้ถ่ายทอดผ่านเพจด้วย
ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับ
สู้เต็มที่ครับ
ครับ น้องชายคนที่บุรีรัมย์เนาะอ่ะมาดูแชมป์ภาคใต้กันบ้างนะครับ ขวัญใจใช่ไหมขวัญใจเขาบอกเขาต่อยมาสามสิบหกไฟต์เนี่ยเรากี่ไฟต์
ใช่ครับ สี่สิบกว่าไฟต์ครับ
สี่สิบกว่าไฟต์ นะครับ แล้วเป็นไงผลงานหลังๆ
ก็ชนะมาสองไฟต์ครับ
อ๋อชนะใครมาล่าสุด
ชนะฟ้าลิขิตสมานน้อยครับ
ครับ ชนะยังไง ชนะน็อกหรือชนะคะแนน
ช ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนน
ครับ
เราก็เป็นมวยแบบไหนฝีมือมวยเข่า
ครบครบเครื่องครับ
ครบเครื่องได้หมด
ใช่ครับ
แล้ววันนี้วางแผนไว้ยังไงดี
ก็วางแผนเรียบร้อยครับ
อ่า
โอ้ยเรียบร้อย
มีทุกอย่างนะวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว
ทุกอย่างครับ
โอ้ยเรียบร้อยแล้วเออ
โอ้โหนี่ต่างคนต่างอุบไตเต็มที่เลย
เด็กก็ยัง
เราเคยขึ้นมาชกในกรุงเทพหรือปทุมที่รังสิตอะไรไหมเกิดมาเนี่
ยังไม่เครื่อง
เคย
ยเคยไหม
เคยชกที่เชียงเชียงเชียงราย
เฮ้ย
อ๋อ
เชียงใหม่
เอาที่
เอาไม่มีใกล้ๆแถวนี้เลยเหรอ
ไม่ไม่มีครับ
อ๋อ
กรุงเทพปริมณฑลยังไม่เคยชกเลย
ไม่เคยอะ
ต่อยแต่ภาคใต้ใช่ไหมเราเป็นแชมป์อะไรมาบ้างอะที่ภาคใต้
ใช่ครับ แชมป์ภาคใต้อย่างเดียวครับ
กี่เส้น
เส้นเดียวครับ
เส้นเดียวนะครับ น้ำหนักวันนี้ลดเท่าไหร่เห็นว่ามันลดช้าจัง
ลด หกขีดเองครับ
อ๋อหกขีด แต่ก็ใช้เวลาพอสมควรนะ น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโล
สามเก้าครับ
สามเก้าโอ้ยนี่ใหญ่กว่าเหมือนกันนะ
ครับ
นะครับ แล้ววันนี้วางแผนยังไงเขามวยฝีมืออะ
ก็ ตามเกมครับ
ตามเกมนะครับ ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่แล้ว
ขึ้นสิบห้าปี
ขึ้นสิบห้ารุ่นพี่นะ
ครับ
เรียนอยู่ที่ไหนอะ
อังโซริยวิทยาครับ
จังหวัดอะไรฮะ
จังหวัดสงขลาครับ
อ๋อที่ใต้
ครับ
วันนี้กองเชียร์มาเยอะไหม
ไม่เยอะครับ
อ่าดูผ่านเพจเนาะวันนี้เดี๋ยวต้องบอกว่าไลฟ์สดผ่านเพจมวยเด็ด789ด้วยนะ
ครับ ครับ
นะครับอ่ะส่งท้ายเลยครับ พูดอะไรกับแฟนมวยทางบ้านหน่อยครับ
ก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ครับ
เต็มที่แน่นอนนะครับ
อ่า นี่นี่โอ้โห นี่คู่ไฮไลท์เลยนะ คู่คู่หนึ่งของเพจ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าจับมือกันหน่อยเดี๋ยวอ่ะจับมือเอาวันนี้มีอะไรมางัดจุดขายของเราอะไร จุดขายเราเลยอะ.